พี่น้องเอ้ยเบิ่งได้ครับ นี่คือสงกรานต์สีลมนะครับสงกรานต์เมืองไทยนะครับ ป๊าดหอดพูนครับ วันนี้คนมาเป็นล้านนะครับนี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ตอน3 ทุ่มนะครับตอน3 ทุ่มคนเต็มครับโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นเนาะนี่ครับนี่ครับ โอ้โห คาค่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ นี่ครับ รวมทั้งคนไทยเนาะนี่ครับพี่น้องฮอดพูนครับ คิดว่าแถวยาวน่าจะไปถึงแถวใกล้ BTS ช่องนนทรีนะครับ โอ้โห นี่แหละคือสงกรานต์ไทยครับสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่คนทั้งโลกเฝ้ารอคอยครับพี่น้องครับนี่ครับ โอ้โหสุขใจสุขใจครับวันนี้นะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางย้างไปทางสี่แยกสารแดงครับก็เต็มคาราเบลครับ3 ทุ่มคนก็หลายครับพี่น้อง โอ้โห Hello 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 ครับทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มนะครับ นี่ครับ ทุกคนใบหน้าเพื่อนยิ้มครับนี่ครับ โอ้โห อบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งความสุขนะครับพี่น้องนี่ครับ ป๊าดนอนนี่ครับ แบบนี้ข้างบ้านสะอื้นอย่างแน่นอนข้างบ้านไม่เห็นคลิปนี้สะอื้นอย่างแน่นอนนี่คือภาพจริงนะครับนี่คือภาพจริงไม่ใช่ AI นะครับ เมืองไทยไม่เคยใช้ AI ในการตัดต่อในการทำ YouTube นะครับนี่คือเรื่องจริงครับ <laughs> ตอนนี้มือถือโดนฉีดน้ำครับ <laughs> โอ้โหสุขใจสุขใจครับนี่ครับพี่น้อง ด้านทางขึ้นก็หลายครับนี่ครับ จะขึ้นมาที่ BTS ครับนี่ครับป๊าดนี่ครับ โอ้โห3 ทุ่มแล้วก็ยังคาค่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับนะครับพี่น้อง สุขใจสุขใจ นี่ครับฮอดพูนครับ โอ้โห หรือว่าเราจะลงไปลุยดีครับ หรือว่าเราจะลงไปลุย เอายิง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  โอ้โห ม่วนจริงๆม่วนจริงๆครับเอายิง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 เอา เอายิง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 เอา เจ้าฝรั่งเจ้าฝรั่ง โอ้โห โอเค มาแล้วอดใจไม่ไหวพี่น้องอดใจไม่ไหว ลงไปลุยดีกว่า แต่คลิปนี้ก็ใช้มือถือในการถ่ายทำครับ เคสกันน้ำก็ไม่ได้ใส่ <laughs> โสตายโสตายโอ้ยเนาะเพื่อ FC เพื่อการท่องเที่ยวของไทยครับ โอ้โห หวังว่ามือถืออย่าโดนฉีดน้ำใส่นะครับเพราะว่าเบานัดไม่ได้ใส่เคสกันน้ำนะครับ นี่ครับ อ๋อนี่ครับพี่น้องนี่ครับ สุดยอดจริงๆวันนี้นะครับ นี่เป็น Day 2นะครับนี่เป็นวันที่2ของสงกรานต์สีลมนะครับ เป็นอย่างไรเนาะพูดใส่กล้องแบบสดๆนี่ครับ โอ้โห เราขอลงไปลุยกันดีกว่าครับ มาแล้วอดใจไม่ไหว <laughs> ลงลุยกันดีกว่า1 ปีมีครั้งเดียวครับแล้วก็เพื่อการท่องเที่ยวของไทยเนาะนี่ครับพี่น้อง อ๋อนี่ครับโอ้โหนี่ครับ เยอะจริงๆ อะไรกันนี่ครับ อะไรกันนี่เมืองไทยครับ What happened ครับโอ้โหพี่น้องครับ
ไม่รู้เจอกันเมื่อไหร่
3 ทุ่มแล้วคนก็หลายครับนี่ครับ นี่ครับ ทีแรกว่าจะไม่ลงมาลุยอดใจไม่ไหว <laughs> หวังว่ามือถือห้ามโดนฉีดน้ำนะครับ ดีครับพี่น้องเอ้ยดีครับ สุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้ต้องเอามือบังกล้องครับ <laughs> กลัวโดนน้ำครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ สงกรานต์ไทยแลนด์เนาะสงกรานต์ที่คนทั้งโลกเฝ้ารอคอยครับอภิมหาสงกรานต์อย่างแท้จริงครับนี่ครับ ด้านหน้าก็ฉีด <laughs> อย่าฉีดใส่มือถือเด้อ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้โหวันนี้เต็มพิกัดวันนี้เต็มถนนนะครับสองฝากฝั่งครับนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาขอลุยใหม่นะครับพรุ่งนี้จะมาม่วนครับพรุ่งนี้ จะใช้กล้องน้อยแล้วก็เข้าไปม่วนครับ โอ้โหเยอะจริงๆวันนี้ เต็มคาราเบล <laughs> นี่ครับ3 ทุ่มแล้วก็ยังฉีดนะครับอ้าวฉีดฉีดฉีดแต่อย่าฉีดใส่มือถือเด้อ <laughs> โอ้โห ครับด้านหน้านี่ก็เป็น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นฝรั่งครับนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยิ่งใหญ่สุดม่วนสงกรานต์ไทยครับ ครับ โอ้โหนี่ครับ อันนี้เป็นสีลมซอย2นี่ครับ อันนี้เป็นซอย2นี่บ่าวฝรั่งบ่าวอุ้ย <laughs> เกือบไปเกือบไปมือถือเกือบโดนฉีดน้ำ <laughs> โอ้โห
ของดีเมืองตรัง ของดีเมืองตรัง
<laughs> กลัวจริงๆกลัวโดนฉีดน้ำถ้าฉีดใส่คนก็ไม่เป็นไรแต่อย่าฉีดใส่มือถือเด้อ <laughs> มือถือเครื่องนี้ก็ใช้ในการโปรโมทเมืองไทยนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคนเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับเริ่มเบรกแปะแซะครับต่อไปจะขอขึ้นไปที่ BTS นะครับ พรุ่งนี้ถ้าใครว่างนะพี่น้องถ้าใครว่างก็ขอเชิญนะครับขอเชิญมาเที่ยวสงกรานต์สีลมพรุ่งนี้ก็เป็น Day 3เป็นวันสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ตรงไปก็จะเป็น แยกศาลาแดงครับครับ แล้วก็เป็นสวนลุมพินีครับด้านหน้าครับ ครับเป็นผู้สาวครับ <laughs> โอ้โหสุขใจสุขใจวันนี้ บอนัสอยากไปเข้าสารครับแต่เข้าไปไม่ได้วันนี้ขอลาครับวันนี้หมดแรงก่อน <laughs> หมดแรงก่อนนี่ครับพี่น้อง ทางขึ้นคนก็หลายเนาะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศตรง สี่แยกก่อนเนาะว่าจะเป็นเช่นไรแล้วก็จะได้ขึ้นไปด้านเทิงนะครับนี่ครับ ด้านเทิงก็เป็น BTS ครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้ก็เต็มคาราเบลนี่ครับ แบบนี้ข้างบ้านสะอื้นอย่างแน่นอนนะครับ <laughs> 3 ทุ่มก็ยังฉีดนะครับนี่ครับเอาเช็ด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 เอา ลุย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 นี่ฝรั่งกับฝรั่ง <laughs> อ้าวเนี่ยอ้าว โอ้โหนี่ครับ <laughs> เอาเช็ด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  <laughs> เป็นสาวฝรั่งครับพี่น้องครับอันนี้เป็นแยกศาลาแดงนะครับ ครับ โอ้โห สุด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 วันนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ที่แรกว่าจะไม่ลงมาลุยครับ มาแล้วอดใจบ่ไหว นะครับ ต่อไปต้องขอตัวแล้วครับทุกคนจะขอตัวขึ้นไปที่ ตอนนี้มือถือโดนฉีดน้ำ ภาพมัวหน่อยนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคน เจอกันที่หน้าเด้อ สบายดีเด้อสวัสดีนะครับ <laughs> นี่อ้าวลุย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  <laughs> ทุกคนก็มีแต่ความสุขนี่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับล้อหล่อ <laughs> หน้าตาหล่อเหลาเหมือนแบบนัดครับโอ้โหช่างกล้ายอตัวเองเนาะ <laughs> ได้พูดกันเป็นบ่าวฝรั่งนี่ล้อหล่อนี่แชะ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 นี่ นี่โอ้โห โอเคนะครับทุกคน ต่อไปต้องขอตัวเนาะ โอเคหลายรอบแล้วนะครับปิดคลิปไม่ลง <laughs> ก็ย้อนว่ามันดีเจอพี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ มาเที่ยวสงกรานต์เมืองไทยสงกรานต์สีลมเนาะก็มีแต่ความสุขนะครับนี่ครับ ดีครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ เราขึ้นมาด้านบนกันดีกว่า ตอนนี้มีน้องผู้หญิงอยู่ด้านหน้าครับขอแพนกล้องหนีนะครับ ขึ้นมาแล้วครับทุกคน โอ้โห นี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นแยกศาลาแดงครับ ปาตีโท นี่ครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ นี้เกือบ 4 ทุ่มแล้วนะครับ 3 ทุ่มกว่าๆ นะครับ คนก็ยังเต็มคาราเบลของแท้ของแท้นี่ครับพี่น้อง โอ้โห เห็นแล้วขนลุกครับ สุดยอดจริงๆ การท่องเที่ยวของไทยครับ โอ้โห แล้วแบบนี้ใครจะสู้ไทยไหวครับ เรื่องการท่องเที่ยวนะครับพี่น้องครับ มาแบบมืดฟ้ามัวดินเนาะ วันนี้คิดว่าเป็นล้านครับ ตั้งแต่เช้ายัน 3 ทุ่ม ณ เวลานี้ครับ คิดว่ามาเป็นล้านอย่างแน่นอนครับนี่ครับ โอ้โห หลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสาย หลั่งไหลมาดังสายน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยอดจริงๆ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับ เราเจอกันพรุ่งนี้อีกนะครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงเนาะ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ มืดฟ้ามัวดิน ป๊าด เยอะจริงๆ นี่ครับ <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นบ่าวจีนเพิ่นก็มาไลฟ์สดครับ นี่ครับ นี่ครับ มาไลฟ์สดนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ นี่ครับพี่น้องเอ้ย ดีใจแทนคนไทยเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ นี่ครับ มาถ่ายรูปครับ นี่ครับ โอ้โห มาเห็นแล้วร้องว้าวเลยนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ครับ เบิ่งเอาเด้อ นี่ครับ นี่ครับ เยอะจริงๆ นะครับ นี่ครับ ถ้าบอกว่าเป็นล้านก็คงจะไม่ผิดนะครับ นี่ครับ จากเที่ยงยัน 3 ทุ่ม โอ้โห คนเก่าออกไป คนใหม่เข้ามาครับ ป๊าดเนาะพี่น้องครับ โอ้โห โอเคนะครับ ตอนนี้ตื่นเต้นจริงๆ ต่อไปต้องขอตัวกลับบ้านนะครับ จะไปที่ BTS นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อ ที่เข้ามาฮับชมครับ <laughs> ขอบเจอหลายรอบเนาะ <laughs> หรือว่าขอบคุณหลายรอบนะครับ <laughs> มาแล้วก็ปิดคลิปไปลงครับ มันดีเจอพี่น้องเอ้ย นี่ครับ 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 เยอะจริงๆ มาชมมุมนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยปิดคลิป แล้วค่อยปิดกล้องครับ โอ้โห ว้าว โอ้โห สุดยอดจริงๆ ยุคนี้ยุคโซเชียลนะครับ ต่างคนต่างมีมือถือ ต่างคนต่างมีโซเชียลครับ รับรองว่าเมืองไทยดังแน่นอนครับ นี่ครับ เมืองไทยดังอยู่แล้วครับ ต้องดังยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ แผ่นดินไหวไม่มีผลต่อการท่องเที่ยวของไทยนะครับพี่น้องครับ เยอะจริงๆ ครับ โอ้โห วันนี้เป็นล้านจริงๆ วันนี้ อันนี้ก็เป็น BTS ศาลาแดง ศาลาแดง Station ครับ เรามาปิดกล้องมุมนี้ดีกว่า <laughs> บอกว่าปิดกล้องหลายรอบแล้วเนาะพี่น้อง สงสัย FC จะหมั่นไส้อะเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่ครับ ป๊าด เยอะจริงๆ Welcome to Thailand, Welcome to Thailand, Welcome to มหาสงกรานต์ World Water Festival เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ โอ้โห